สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 8 นะครับ ดำ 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 สมุนครับ ลูกน้องครับ นี่ มื้อนี้ครับ สิมาหาเขียดครับ นี่ครับ สิมาเบิ่งว่าเพิ่นหาเขียดได้ใดครับ นี่หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วครับ อากาศกำลังดีเลยครับ เป็นตามีเขียดมีกบครับ พี่น้อง ที่นี่มาเบิ่งนำเพิ่นครับ ว่าเพิ่นสิได้บ่ ผมบ่ได้หาหรอกครับ พอดีว่าน้องชายครับ นี่กับหมู่ครับ เพิ่นมาหาอยู่นี่ ก็เลยสิมาเบิ่งครับว่าเพิ่นหาแนวใด ฮะ ลาเซลละ เซลดูละ เซลดู นี่ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง กบ <laughs> ตัวแรก ตัวแรกแหกหมาน แสดงว่าเขาใส่เบ็ดนี่มันสิได้บ่ละ ใส่แอบนี่ไหม โอ้ ได้หลายตัวนี้ครับ นึกว่าจะบ่ได้
อะไรมาก่อนเนาะ ดึงของหู
ใส่มีไล่เบิ่งดูของเจ้าไหม
บ่ได้พอกันนั่นละ นั่นน่ะ
ใส่เด้
นั่นน่ะ
โอ้ เบิ่งดูครับ ได้เขียด เดี๋ยวเบิ่งครับ เดี๋ยวรอติดตามมันครับ รอลุ้น <laughs> ก็ต้องหานะครับ ค่อยๆ ค่อยๆ เปิดนะครับเนาะ
ค่อยๆ เปิด
ใจเย็นๆ ครับ บ่ฮ้อนครับมื้อนี้ อุ้ย อุ้ย นั่นๆๆๆ ได้ยังละ ยังได้ละ ยังได้ละ
โอ้
พี่เชิงเด้อ เชิงเด้อ นี่ครับ ต้องใจเย็นๆ นี่ ได้แล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ขวดน้อยแท้
เฮ้ย เตรียมมา
ฮะ นี่เราก็มีขวดว่ามีขวดด้วยกันนะ มีแต่ถุงปุ๋ย โอ้ เป็นตาม่วนแท้วะ เป็นตามันแท้วะ
ดีกว่าเฮาบ่มีเราไปเนาะ
แม่น
ก็แค่เขียนไปซั่นละ
ท่านนี่หาติละก็จะได้เห็นห้อยขวด นี่แหละครับ หมดเวียกไฮ่เวียกนาแล้วครับ ก็มาหาอยู่หากินตามวิถีบ้านๆ นี่แหละครับ สิแม่นโตสุราได้ละ
หลายอยู่
ปลา ปลา
ฮะ
โอ้ ได้ฮอดปลาแล้วครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวจะฝากครับเบิ่งก่อน
หากบคือเอาใส่ปลา
ปลาหยังครับ ปลาหยัง
ปลาช่อนน้อยครับ ปลาช่อนน้อย
ปลาค่อมาดูครับพี่น้อง มีฮอดปลาค่อ มันอยู่หม่องใดครับ
เนี่ยมันอยู่ไหน
ครับ มาดูครับ หมานดีๆ เนี่ย มาดูเด้อ <laughs> คนหมานตัวนี้
หากบได้ปลา
ยามมื้อแลงกันขี่รถมาจากสวนนะ มันเต้นยุงยางๆ ลงสา
แม่น มันอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
ครับ แม่นอยู่ เอาเลยครับ ปลาค่อมันนะครับ ได้บ่ล่ะ โอ้ยเขียดไม่ตัวใหญ่ครับเขียดได้โม่ไหมครับ ปีนี้เขียดไรเลย หามึงดูครับมันได้น้ำเพิ่น เป็นแต่มีแถวว่าคุณเด้อโอ้มันรีไหมมองมันโผล่มันไหม
เนี่ยกบบ่แขะคือเขียนลงไปได้เนาะ
โอ้ผมเปิดไป
นั่งตาเหลียวมองซื้อเนี่ย
โจดิ เอามือปีน ท้องปลาลั่นยังขึ้นไปอยู่แบบเขาอยู่เลยละ
<laughs> เราใส่เบ็ดอยู่หน้าคือบ่เคยเก็บว่ามันก็ว่ากินยาว่ามันหนาวจังไดวะ
ไม่เบ็ดยัง
ใส่เบ็ดปลาคออยู่นั่นไหม
เงี้ยไง
เฮียเขียดนี่แหละเนาะ
โอ้เดี๋ยวปลาเนี่ยมีมันกินเบ็ดเนี่ย
ก็กินไม่อย่างไหมใส่ว่าสองเติมมือแม่ได้
ปลาเนี่ยมีมันกินเบ็ดยากวะ
ได้ตัวนึงอยู่แต่ว่าตาย
แต่เงี้ย นั่นนี่ปูใส่ถิ่มไว้เที่ยวไว้เรา
ยังว่าล่ะแต่ว่าสองสามมื้อเราค่อยกินไหม นี่ครับค่อยๆหาจังซี่แหละครับนี่ค่อยๆฟี่ไปครับ จะลุ้นน้ำกันนะครับว่าสิได้บ่ <laughs> โอ้ยละนั่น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 ครับ เดี๋ยวระวังระวังนั่นนั่นครับตกลงน้ำนะครับ เฮ้ยจะให้มันหลอด กับมีน้ำเอาเนาะไอ้แง่ครับ โอ้ยจะว่าบ่ได้เด้
ว่าได้เอาไปทางไหนวะ
<laughs> คิดหลายเดี๋ยวว่า หาดีๆอยู่หั่นล่ะหั่นล่ะ มันลงน้ำครับ
น้ำก้นด้วย
เมื่อวานนี้แม่อ้อมกับแซ่บแล้วล่ะอ้อมใส่ปูให้
นี่ปวนหาเขียดที่ว่าเพลนอยู่ คนปูว่าหลาย
ใส่ผักซี่ใส่หยังนั่นนะโอ้ผมเห็นแล้วโอ้ยโอ้ย
บักไงเลยที่ไหน
ใส่ลาวดูละโอ้ได้ละพี่น้องดูครับ
กบ
<laughs> กบ บังโผงมันครับบังโผงมันจะให้เบิ่ง จะให้เบิ่งโผงกบครับพี่น้องนี่ ว่านี่ละโผงมันไม่ละนี่ละ
โอ้โห
เห็นบ่ มึงดูครับใส่ลาวดูละชิชิ
ว่าเอาไล่ก็ได้ก็ล่ะ
ใส่ไปไล่มึงด้วยจะได้ยัง โอ้นี่ก็ได้กันครับมึงดูพี่น้องโอ้นี่ บ่ไกลเลยครับยึกตีนบ้านนี่
มีหัวสร้างภาพ
เออแมนครับเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดีเด้อ นั่นนะครับ
ออกรายการช่องเจ็ดสี
เออเดี๋ยว YouTube นะครับ YouTube หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ เวลาบางทีมันจะมีเถียงมาละ
วัดทงนี้เอาหาไว้แล้วเนี่ย
โอ้ยได้
หัวก็ได้สองสามตัวนึง
คนตามมาไหมครับ
เวลาว่าท่านพ่อ30 นาทีได้เบิ่งนั่นน่ะ
มาหาน้ำกันที่ล่ะ
ไปหน้าเพิ่นละ
<laughs>
ไปเอาฝุ่นใส่บักทีข้าวก่อน
เฮีย
มันน้องมันหากินง่ายพี่นายกันเดียวนี่ดีเลย
แม่นเนาะครับเนาะหากินง่ายไหม
แม่น
ไม่ได้ไปหาไกลซ้ำ
เขียดที่โม่เขียดยังไต่น้ำทางกันได้กิน
เพราะ
ที่เราเติมทางกันได้กินเนาะ
มาที่นี่รอบเบื้องหน้าฝนเนาะโอ้ย
ปีนายฝนดีจังซี่โอ้บ้านเฮา
เนี่ยครับคัน
มาคือเขา
แม่นแม่นอยู่ครับคันแม่นฝนดีได้เฮ็ดให้หน้าดีครับอีหยังก็บ่อึดบ่อยาก
จังซี่เราเห็นว่าซั่นน่ะ
ครับ
เที่ยวไปเที่ยวมันได้เฮ้ย
ห้าม
<laughs> ห้ามลุกห้ามบุกลุกล้ำมันเด้
มีขาดรอยยังดีเลยเนาะ กันเลย จะไปเรียกได้เกียรติอ่ะ
เราด้วยนะ
จะไปเรียกเกียรติที่แอลูกมันเรา นี่แกไปไหนอยู่แล้ว มันหลายอยู่
หลายปีเนี่ยเขียนโม่หลาย
แม่นอยู่ อยู่ไสก็มีเนาะอันบ่อยู่ทางหน้ามีบ่ไอ้ไร
นี่เขียนโม่หลายปีเนี่ย
อืมครับ
ต้องเขาสิเกี่ยวคอแล้วโอ้ยนำกันแก่
แม่นอยู่
แต่คือทวดว่า
แม่นบ่เนี่ย <laughs> หาเขียดจังได้ได้ปลาคอมานี่นะเงินจะได้ล่ะ
ผมเสียเต้นลงเสร็จแล้ว
<laughs>
เสียเต้นลงเสร็จแล้ว
เจ้
เสียเต้นลงไปกำถือฝาเนาะ
อืม ก็สิหาลองเบิ่งครับ
แกมีเคี้ยวก็ถือกัน
สิมาแล้วบ่ครับ โอ้ยอุ้ยละ ไอ้ตัวหนึงละละ อ๋อหมานหมานครับพี่น้อง <laughs> หมานนี่ครับนี่มึงดูครับ <laughs> มึงดูครับกบเอามาใส่เดี๋ยวละเอาละเอา
อยู่ในน้ำหรืออยู่ใน
เออมันยุกมองมาเปียกๆตัวละจะไล่แล้ว มึงดูครับพี่น้องหาก็เดียวได้ครับ <laughs> นี่ สุดยอดอีหลี นั่นเป็นยังอ่ะ ก็เป็นน้ำมันน้ำอยู่ครับ <laughs> เป็นน้ำมันอยู่มันหาอยู่ครับ หาคนเดียวกับพ่อ แต่ว่าเขียดแล้วมันออมแสบกว่าเนาะไอ้ไรเนาะ ดูมันบ่ใหญ่ กบมันดูใหญ่วะ
บ่กบซ้ำนี่ดูมันแข็งเขาเขียดด้วย
โอ้โหปูหลายเลยล่ะ
ปูเหยียบเอาความแล้ว
ปูเป็นหู้หลายอยู่เด้ครับนี่ แต่ว่ามันเป็นจกบ่ถึงมันอยู่เลิก ว่ามันมีปูแมนเดอร์บ้านเฮานี่ ใส่เบิ่งดูครับผลงาน
ผลงานครับ
ผลงานครับเบิ่งดูครับสรุปผลงาน
ผลงานผลงาน
ใส่เบิ่งดูครับนี่ครับเบิ่งดูครับ เขียดนี่ครับโอ้ยกำลังออมแสบครับ <laughs> หัวตะมามาครับมาไหนเนาะ
ความแสบ หัวตะมาครับ
ได้ชั่วโมงไป
ได้ประมาณ30 นาทีครับ
นั่นนะครับมาดูครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
เปิดเขียดอีโม่
เปิดเขียดอีโม่
เออ
กบก็ได้เด้อ
ครับ
นะ
น้อยพวกละสองสามตัว
เคียบไปเคียบมากได้กบตัวหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยหนังดู
บ่มีเวียก
<laughs> เดี๋ยวมือหลังสิมา เดี๋ยวมือหลังวันหลังสิมาทายไปเบิ่งหามาทายนั่นนี่ลีเด้ครับแต่ว่ามื้อนี้บังเอิญครับขี่รถมาพอ
ที่เราพอเสี้ยนเพิ่น
แล้วพอเซียนเพิ่นเลยมันน้ำเพิ่นครับ อีปูนมันหาอะไรปูนมันว่าวันนั้นมันอยากมาหาอยู่ <laughs> มึงดูครับ
ไทยหนังไทยหนังเลย
ให้หนัง ไปเอาละ นั่นครับ เขียดอีกแล้ว ท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ครับพี่น้อง คือว่าใส่น้ำกันนี่
ใส่อยู่
นี่เบิ่งครับนี่เบิ่งครับครับพี่น้องกบ มาเปิดให้เบิ่งเอาใส่สรุป
นี่ออกได้เลยออกได้เลยเห็นหมดออกเองเนาะ
เดียนน้องเราใส่อันขวดครับขวดละสีเอาใส่ให้ไว้ก็มาแค่เครื่องชั่วโมงนะครับนี่เนาะนี่ พอกินแล้วครับนี่พอกินแล้ว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายไหมพอดีไม่ได้เตรียมตัววันใด มันมาเด้อ <laughs> ตั้งใจมาหาบอกเฮงใดเนี่ย
ตั้งใจมาหา
มาเฝ้ามาน้ำกันเฮงใด
มาน้ำกัน
โบ โอ้เป็นทหารอยู่ หลายไฮเนาะนี่แม่เนาะ ไม่เราจะมาหาจังมืออยู่ละ มันมวนไหม <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมียังจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ สวัสดีครับ